ชาติมาช่วยอะไรอะไร อยู่ใช้โพลเลย แล้วก็ใช้กล้องถ่ายหมดเลย
ครับแสดงโชว์ผู้สื่อข่าวด้วยครับครับ
วันนี้ถึงตรงนี้นะ
ครับ ครับ
ตอนนี้ ก็มาอีกประเด็นหนึ่ง กรณีของเขตบางพลัด
ครับ
เขตบางพลัด มีคนหลงมาเป็นผู้มีสิทธิ์ที่จะมาลงคะแนนครั้งนี้เนี่ย ใช่ไหม
ครับ
ก็บอกว่ายังไม่เคยจำคุกจริงไงถึงแม้ถูกพิพากษาจำคุกชื่ออะไรขี้เกียจพูดเสนียดปาก แต่ผมถามจริงๆเถอะไอ้เจ้าของชื่อนี้ไม่ใช่ยืนยันอย่างเป็นทางการเหรือว่าข้านี่เป็นคนมอนเตเนโกร
ครับ
ข้านี่ถือสัญชาติมอนเตเนโกรแล้วกฎหมายเกี่ยวกับสัญชาติไทยให้ถือสัญชาติเดียว
ครับ
ไอ้กกต.
<laughs> ทำไมไม่ตรวจสอบ
ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะเพราะว่าไม่ได้เป็นคนสัญชาติไทย
ครับ
แล้ววันนี้เมื่อไม่ได้เป็นสัญชาติไทยก็ห้ามอีกว่าห้ามคนถือสัญชาติอื่นมาเกี่ยวข้องกับการเมืองประเทศไทยและไอ้นี่วันนี้ขนาดสั่งนายกประเทศไทยได้อะ
ครับ
แล้วยังมีสิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่ากทมเที่ยวนี้อีกอะ
<laughs> หนักเข้าไปอีก แล้วก็ไปตอบแบบเขาผูกตัดสิทธิ์5 ปีหมดจากการตัดสิทธิ์5 ปีแล้ว
ไม่ใช่ประเด็นที่ผมตั้งก็คือ
ครับ
คุณถือสองชั้นสัญชาติ แล้วสัญชาติไทยนี่สละไปแล้วใช่ไหมเพราะประกาศว่าตัวเองเป็นชาวมอนเตเนโกรโชว์พาสปอร์ตด้วยต่อสายตาชาวโลก
ครับ ครับ ครับ
ว่าข้านี่ถือสัญชาติมอนเตเนโกร
ครับ
ก็แสดงว่าเจตนาอย่างเป็นทางการสละสัญชาติไทยแล้ววันนี้จะมีสิทธิ์เลือกตั้งเกี่ยวกับการเมืองในประเทศไทยได้ไง
ครับ ครับ
นี่คือการใช้วิธีการไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญกำหนดแม้แต่ประการใดทั้งสิ้นเลยแต่ยังครองอำนาจบริหารและอยู่ในข้างมากของนิติบัญญัติของสภาไทยอยู่
มันก็เลยเป็นความน่ากลัวใช่ไหมครับว่าคนคนหนึ่งเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะกำหนด อะไรก็ได้ที่มันไม่เป็นไปตามกฎหมาย
ใช่
แล้วก็ทำการทุกอย่างโดยคนที่ทำหน้าที่รัฐ อวยแล้วก็ช่วยเหลืออย่างเต็มที่ทั้งที่ผิดกฎหมายและคนที่ทำก็คือผู้รักษากฎหมาย
วันนี้เนี่ยเป็นความชอบธรรมเลยนะ
ครับ
เมื่อมันผลออกมาอย่างนี้นะ
ครับ
แล้วศาลรัฐธรรมนูญก็เคยชี้ไว้แล้วว่าไอ้ตรงนี้เป็นภัยต่อความมั่นคงเป็นปรปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขใช้วิธีการให้ได้มาซึ่งอำนาจไม่เป็นไปตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดจริงๆวันนี้ชอบที่จะประกาศกฎอัยการศึกนะ
ครับ
เพื่อความมั่นคงของประเทศ
เพราะถือว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องกระบวนการในการแย่งชิงอำนาจทางการเมืองซึ่งมีผลต่อความมั่นคงโดยตรง
จริงไหม
ครับและการกำหนดเป้าหมายเนี่ยกำหนดเป็นแนวมาอย่างชัดเจน
เอาแล้วนะสองอันต่อแล้วนะ
ครับ ครับ
วันนี้นะเอาละผมก็เลยจะมาโยงว่าอีกพรรคหนึ่งที่ชนะการเลือกตั้งก็แสบพอกัน
ครับ
เพราะว่า รู้อยู่แก่ใจว่ากูชนะ
เพราะมีคะแนนฐานเสียงอยู่ในมืออยู่แล้วจากครับ
แต่ก็ไม่ อาจจะไม่รู้ว่าเป้าหมายของไอ้คู่แข่งตัวเองตั้งไว้ที่เท่าไหร่
ครับ
แล้วก็ในการทำขนาดผมตอนทำให้อาจารย์กิดาผมยังแอบทำโพลเองเลย แล้วมันลงทุนขนาดนี้มันจะไม่ทำโพลเองได้ยังไง ใช่ไหม
ครับ
เอาล่ะก็รู้ไม่แล้วก็ไอ้ตรงนี้น่าจะหลุดถึงไอ้บ่อนการพนันถึงกล้าต่อ 2-1 ไงในเช้าวันลงคะแนนน่ะ
อ่าครับ ครับ
แต่ที่ไม่แก้อะไรเลยเพื่อสร้างกระแสว่าไม่เลือกเราเผาบ้านเผาเมืองมาแน่
ครับ
ตอนที่สร้างกระแสก่อนจะ7 วันสุดท้ายยังไม่ค่อยขึ้น
ครับ
เล่นอีกมุกหนึ่ง ไอ้คนเผาบ้านเผาเมือง
จะมาเป็นรองผู้ว่า
จะมาเป็นรองผู้ว่าเรียบร้อย
<laughs> โดนเลยเข้าตากรรมการเลย
เข้าตาเลยช่อง23ก็ปั่นใหญ่เลย
<laughs> มันเป็นวิธีการสร้างผีขึ้นมา สร้างความกลัวให้กับคนขึ้นมา แล้วคนที่กลัวโดยที่ไม่ได้มีเจตนาจะเลือกไอ้ผู้สมัครคนนี้ไม่ได้เจตนาจะเลือกแต่เพราะความกลัวเลยเลือกไว้ก่อน
พูดจริงๆนะ
ครับ
ถ้าเอาตรงไปตรงมาเนี่ย
ครับ
ผิดเจตนารมณ์
ครับ
เพราะ ไม่ได้เลือกคนที่จะมาเป็นผู้ว่าด้วยความสามารถอะไรเลือกเพราะ กลัวว่าไอ้นี่จะเป็นรองผู้ว่า
ครับ ถ้าจะมองว่าเป็นครับ
ฉะนั้นเป็นชัยชนะที่ไม่น่าจะภูมิใจอะไรเลยนะ
ครับ
เมื่อทั้งสองพรรคไม่ได้ชนะอะไรเลย ประชาชนชนะ เพราะประชาชนว่า
นี่คือ ครับ
เมื่อมึงเล่นกับกูงี้กูก็เล่นกลับไง
ครับ นี่คือความเข้าใจที่เป็นการพัฒนาการทางการเมืองของประชาชนชาวกรุงเทพ
ถูกไหม
ครับ
เจตนารมณ์เนี่ยต้องการเลือกตามคุณสมบัติความประสบการณ์ความสามารถแนวทางที่ประกาศที่จะมาพัฒนากรุงเทพมหานคร
ครับ
ประชาชนเมื่อมึงเล่นกูอย่างนี้มึงเล่นสกปรกนี้กูก็เล่นกลับไง
ครับ
กูก็ออกนอกกรอบบ้างว่ากูเลือกเพราะกูจะไม่ยอมให้นี่ชนะกูจะไม่ยอมให้นี่เป็นรองผู้ว่า
อืม ครับ
เดี๋ยวมึงมาเผาบ้านเผาเมืองกู
ครับ
มึงเป็นคนนำเผาใจกลางกรุงเทพมหานครวันนี้มึงจะเป็นรองผู้ว่าตบหน้ากูได้ขนาดนี้ได้ไง
อืมครับ
ว่าแล้วรถก็ติดเต็มเลยเมื่อวานนี้ <laughs> ผู้ใช้สิทธิ์กระโดดพรวดไป
<laughs> แล้วพ
60เท่าไหร่
63 64%
ทั้งที่คุณผิดปกติไหมตอนปิดหีบใหม่กทมแถลงว่าผู้ใช้สิทธิ์ประมาณ50
ใช่
กว่าเปอร์เซ็นต์
50กว่าประมาณ
ขึ้นมาไหน 7-8% วะกทมก็ช่วยจริงๆนะ
<laughs> ตอนนั้นคะแนนยังส่งมาไม่หมดประมาณ6 โมงเย็น
แล้วสื่อมวลชนก็ถูกซื้อหมด พอปิดหีบใหม่เล่น exit poll เล่น anti poll โอ้ยเล่นกันทุกช่องผมต้องดูเนี่ยยกเว้นช่อง13เพราะมันไม่มี
แล้วท่านทราบไหมครับว่าต้นตำรับปรมาจารย์โพเนี่ยออกมานี่โอ้โหเอากันใหญ่เลยโพสี่สำนักบอกว่ายังไงมาแน่
ถูกไหม เอากันใหญ่เลย พอพูดไปเสร็จหมดผ่านไปประมาณไอ้บ่าย 3 โมงกว่าๆเฮ้ยคะแนนหมอสุบรรณนำตลอดเลยไอ้โพลเลยเลิกพูด
ไม่ถึง หายไปเลยครับจากหน้าจอ
พอเห็นหมอสุบรรณนำมาบอกม้วนเดียวจบ
ครับ
ด้วยประสบการณ์ที่ผมเคยพาอาจารย์กิดาเข้ามาเป็นผู้ว่าไงผมบอกม้วนเดียวจบ
ครับ
แล้วเคยมีคะแนนไอ้เสาไฟฟ้าแซงไหม
ไม่มีเลยครับ
ไม่มี
ไม่มีแม้แต่สักครั้งเดียวในระหว่างการนับ
ไม่มี <coughs> แต่ผมคาดไม่ถึงว่า
ครับ
ไอ้นี่ผมพลาดคาดไม่ถึงผมคาดไม่ถึงว่าไอ้เสาไฟฟ้ามันจะได้ถึงล้าน
นี่
เพราะว่า
อันครับ
โอ้โหแสดงว่ามันวางถึงล้านแล้วเพื่อให้ขาดนะ
ครับ
ถูกไหม
ครับ
แล้วก็ผมว่าประชาธิปัตย์ก็คงวางว่าตัวเองเที่ยวนี้เพราะว่าคราวที่แล้วตัวเองได้เข้า 900,000 นี่
900,000 กว่าครับ
ประชาธิปัตย์คงวางตัวเองล้านแต่ไม่แน่ว่าตัวเองจะชนะหรือไม่ ก็สร้างกระแสดึงอีกทีหนึ่งไอ้รองผู้ว่าไอ้นี่จะมาไอ้นี่จะมาได้อีก 2-3 แสนคะแนนก็ชนะไป
ครับ
ไม่ถึง 200,000 คะแนน
ครับ และความฉลาดก็คือดึงคนที่จะเป็นรองผู้ว่าเผาเมืองแล้วก็เอาคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่มาประกบด้วย
ถูก
มันก็เลยกลายเป็นทั้งกระแส negative positive คู่กันไปครับ
ใช่ ไอ้นายกก็อ่อนหัดเขาไปถามเรื่องนี้แทนที่จะตัดประเด็นอย่างรุนแรงเลยไม่กล้า
ไม่กล้าตัดกลัวผิดใจคนเสื้อแดง
เพราะไม่รู้ว่าไอ้คนอยู่เมืองนอกจะเอาไง
ครับ
ก็ไม่กล้าเพราะไม่กล้าก็สมอ้างเลยไปเลย
ครับเวลาแก้ไม่ทันแล้ว5 วัน
โอ้ยคนออกเต็มเลยตอนเช้าผมมาถึงโคราชโอ้ยไปโอ้รถติดเป็นบ้าผมว่าโอ้โหวันนี้คนกรุงเทพออกผมไม่คิดว่าเขาจะคนจะออกขนาดนี้
ครับ
ฉะนั้นออกด้วยกระแสไม่เอาไอ้นี่เป็นรองผู้ว่า
ครับ อันนี้ครับถึงเป็น
ไอ้นี่เป็นใครไม่อยากพูดน้องนุ่งผมเหมือนกัน
ครับ ครับ มันถึงเป็นปรากฏการณ์ว่ามันมีครั้งไหนไหมครับที่ เลือกคนแต่ไม่ต้องการได้คนนี้ ครับ
ตอนสมัครสุนทรเวชไง
อ๋อครับ
เลือกเพราะหมั่นไส้เจ้าแม่กทมคนหนึ่ง
<laughs> ลักษณะเดียวกัน
เลือกเพราะหมั่นไส้จริงๆ
ครับ
ทำเป็นจ้าเลือกสมัครเลยหมดเรื่องใช่ไหมสมัครถึงได้ล้านไง
ครับ สมัครขึ้นล้านกว่าใช่ครับเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกของผู้ว่ากทมใช่ครับครับ
สมัครถึงได้ล้านใช่ไหม จำได้ไหม เลือกคนนี้เพราะกันเพราะกูไม่อยากเอาคนนี้
ครับ
มีคนกทมเคยทำมาไง
แล้วช่วงนั
เที่ยวนี้ทำอีก้
นก็เป็นรู้สึกจะเป็นอดีตนายกทักษิณนี่แหละ
ใช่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 
ที่พาเดินพาพงสะพง
เอ้ยนี่ไงปี 2543 สมัครได้1,020,000ใช่ไหม
ลงเรือขึ้นรถอะไร ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ไอ้เจ้าแม่คนนั้นน่ะถูกทิ้งกว่าครึ่งไงแล้วประชาธิปัตย์ถูกทิ้งมากกว่านั้นน่ะบิ๊กหอยลงไง
ครับ
คนใช้สิทธิ์ 45.85% ผมมีสถิติอยู่
น้องสาวท่านด้วย <laughs> เป็นน้องสาว
ฉะนั้นนะวันนี้ก็เลยบอกว่า เมื่อคนกรุงเทพตัดสินใจอย่างนี้ เอารักษาบ้านเมืองไว้เนี่ย มันบอกเป็นนัยยะ สอดคล้องกับกระแสของคนทั่วประเทศในวันเฉลิมที่ 5 ธันวาที่ผ่านมา ที่ลานพระรูป
ครับ
ไอ้เจ้านายกตัวดีก็ถูกโห ไอ้เจ้าประธานรัฐสภาก็ถูกโหประธานศาลฎีกาไม่ถูกเพราะว่าสูงสุดเที่ยวนี้มาตอกย้ำด้วยคนกรุงเทพว่ากูไม่เอามึง ชัดเจนไหม
ครับ
นี่คือประชาชน ฉะนั้นการเคลื่อนไหวใหญ่ของพี่น้องประชาชนต้องน่าจะเป็นไปตามที่เรียกร้องก็คือน่าจะต้องเคลื่อนให้ได้ก่อนที่ไอ้รัฐบาลบ้าซึ่งเราปฏิเสธมัน2 ครั้งแล้วโดยคนกรุงเทพและคน ทั่วประเทศเนี่ยอย่า ให้เขาส่งใครไปขึ้นศาลโลก
ครับ มีความครับ
นี่ผมตอบแล้วนะเราได้อะไรอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ครับมีความเห็นจากนักวิชาการท่านหนึ่งที่วิเคราะห์เรื่องการทำโพลว่าทำไมถึงผิดมากขนาดนี้ เขา
มันไม่ผิดได้ไงมันรับจ้าง
ครับ
มันถูกสั่งมาแล้ว ก็ขนาดเขาสั่งได้ถึงปรมาจารย์โพ ที่ดังๆนะไม่ต้องเอ่ยชื่อตั้งแต่อยู่พลังธรรมอ่ะไอ้นี่ก็บิดปากกาให้ไงจนเจ๊งจนทุกวันนี้
ครับ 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 แล้วอันหนึ่ง
แต่เมื่อวานนี้มีโพลหนึ่งถูกนะ
ของนิด้าครับ
นิด้า
นิด้าโพลถูก แล้วก็นักวิชาการท่านนั้นก็บอกว่า พฤติกรรมทางการเมืองของคนไทยเนี่ยเมื่อเขาไปทำโพลเนี่ยสิ่งหนึ่ง ที่พิสูจน์ได้คือ ในการเมืองมีอิทธิพลที่ไม่ถูกต้องอันหนึ่ง ที่ทำให้คนดีเนี่ยไม่ยอมให้ความเห็นทางการเมือง นั่นหมายถึงพลังเงียบหรือเปล่าครับ เขาบอกว่าเอ็กซิสโพลที่ไปทำโพลเนี่ยคนที่ เลือกฝั่งรัฐบาลออกมาจะประกาศตัวเลยว่าเลือกฝั่งรัฐบาลในขณะที่คนดีๆเนี่ยขึ้นรถเก๋งมาเสร็จเลือกตั้งขึ้นรถหนีเลยแล้วคนที่ไปถามเนี่ย ก็ไม่ตอบ
ผมพูดจริงๆนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าพอออกมาแล้วผมพูดเป็นตูเป็นตาไม่ใช่เรา ตอนก่อนนั้นมันอยู่ในสถานการณ์ที่หมายมัน
พูดแล้วก็ดูไม่ดี
มันดูไม่ดี
<laughs> ก็สงวนท่าทีไว้
ดูไม่ดีเพราะว่าช่อง13ก็แตกเป็น2ขั้ว นะแล้วผมก็อยู่ในฐานะก็ให้ช่วยดูแลทิศทางทางการเมืองก็ พูดจริงๆสารภาพคือคุมสถานการณ์ไม่ได้
<laughs> ครับ
เพราะว่าเขาทำโดยไม่บอกผมทั้งคู่
ครับ
ผมก็เลย
สงวนท่าทีไว้
ผมก็ดูแลเสร็จแล้วจริงๆนะผมบอกจริงนะ โดยประสบการณ์ผมเนี่ย เที่ยวนี้ผู้อิสระยังไงก็ไม่ชนะ
ครับ
แล้วผมแปลกใจมากบางคนคิดว่าตัวเองจะชนะได้ยังไง มันไม่มีประเด็นที่จะชนะได้เลย
โดยเฉพาะประเด็นเรื่องคะแนนจัดตั้งหรือคะแนนนิยมส่วนตัวที่จะสร้างเป็นกระแสขึ้นมา
ใช่ ไม่พอ
ครับ
ไม่พอแล้วพอไม่พอแทนที่จะสร้างไอ้ความฉีกมุมกับพยายามหาเสียงแบบกลมกลืนไปไม่มีทาง
นั่นต้องสร้างความแตกต่างใช่ไหมครับความแตกต่างที่สามารถปลุกกระแสได้
ใช่ ฉะนั้นเนี่ยที่ถูกมาประชาชนเลยมองว่าถูกส่งลงมาลงเพื่อตัดคะแนนอีกคนหนึ่งเสียเกียรติภูมิจะตายไป
ครับ
กลายเป็นว่าถูกส่งมาเพื่อเป็นเหยื่อ ทางการเมือง ซึ่งน่าเสียดายนะ
และนี่คือความอำมหิตของการเมืองถ้าใครที่รู้ไม่เท่าทันก็จะอยู่ในค่ายกลและออกจากค่ายกลนี้ไม่ได้ครับ
นี่คือการเมือง แล้วผมก็ส่งสัญญาณอย่างเชิงแล้วเจ้าตัวดันเชื่อว่าตัวเองจะชนะผมเลยต้องเงียบไงไม่พูด
ครับ ครับ
แต่โดยเซนส์ผมเนี่ย
ที่มัน ครับครับ
มันไม่ชนะ
แต่ความอำมหิตตรงนี้ค่ายกลที่ปั่นหัวประชาชนไปมาเนี่ยกลุ่มการเมืองหนึ่งก็เก่งพอที่จะเอากระแสเหล่านี้ให้คนไปอยู่ในกระแสแห่งความกลัวแล้วก็ไม่เลือกก็ไม่ได้ ไม่เลือกก็จำนนแสดงว่ากระบวนการเหล่านี้มันสร้างมา
คะแนนที่มาโดยไม่เป็นไปตามวิธีรัฐธรรมนูญกำหนดเนี่ยคนที่จะทำได้หน่วยงานที่จะทำได้มี2หน่วยนะ
ครับ
เขตกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในการเลือกตั้ง
ครับ เพราะทั้งเขตและสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีสน.ในพื้นที่
เกี่ยวข้องในการจัดการ
ครับ
เกี่ยวข้องในการดูแลรักษาหีบ เกี่ยวข้องในการกำหนดตัวกรรมการประจำหน่วยการเลือกตั้ง
ครับ ก็แสดงว่าแผนการจัดการที่กำหนดเป้า
ฉะนั้นไอ้คนที่พอไอ้กระบวนการเลือกตั้งผู้ว่ากทมมันใช้มาแต่ 2528 มาแล้วมาถึงวันนี้ 28 ปี 2556 แล้วมันต้องสังคายนาใหญ่หมดใหม่หมดแล้วเพราะว่าวันนี้มันเป็นคะแนนที่ไม่เป็นไปตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดถึง 7-8 แสนคะแนนแล้วอะ
ครับ
ฉะนั้น มันถึงเราบอกว่าพรรค เขามีคะแนนเขาไอ้นี่ไม่ใช่คะแนนบริสุทธิ์นะ
คือทำทุกกระบวนการแล้วใช่ไหมครับ ท่านใช้คำว่าแผนบริหารจัดการเพื่อให้ได้มาอีก 700,000 คะแนน
เป็นคะแนนที่ไม่ได้มาโดยวิธีการที่รัฐธรรมนูญกำหนดนะเป็นการได้มาซึ่งอำนาจไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญกำหนดเหมือนกัน
ครับ ครับ
ฉะนั้นอย่าภูมิใจเลยมันไม่มีเกียรติศักดิ์ศรีและมันเป็นเรื่องที่ว่าวันนี้เราต้องสังคายนาระบบการเลือกตั้งประเทศครั้งใหญ่หมดไอ้กกต.นี่ใช้ไม่ได้เตะออกไป
ครับ
ไร้ซึ่งสมรรถภาพไร้ซึ่งความสามารถอย่างสิ้นเชิง
จริงๆแล้วถ้าอยู่
ไม่สามารถจัดการเลือกตั้งให้เป็นไปตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดได้แล้วตัวเองก็ ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้อะไร
ไปสแตมป์ตาให้เขาซะอีกครับ
ถูก นะ
อันนี้ก็ถือว่าการ
มีประเด็นไหนไหมเลือกตั้งผู้ว่ากทม มีประเด็นไหนผมว่าชัดแล้วนะ
แม้คนแพ้ก็ไปถึงเป้าหมายตามที่ต้องการ
แม้การเลือกตั้งระดับชาติมีครั้งหนึ่งผมก็พิสูจน์ให้เห็นว่า
ครับ
มันโกง